สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องมาอีกแล้วนะพี่นะนะครับ มาเหมือนเดิมเวลาเดิมนะครับ กับพระที่หลากหลายนะครับโหนี้บอกเลยว่ามันสุดยอดแน่นอนนะครับสามร้อยทุกรายการพร้อมส่งนะครับสามร้อยไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะพี่นะ เก็บเงินปลายทางนะครับของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่ต้องห่วงพี่เนาะนะครับ สะดวกโดยพี่น้องเออสะดวกทั้งคู่นะครับ ก็เดี๋ยวเอาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะนะครับไปเลยดีกว่ารายการแรกนะครับรายการแรกเอาอะไรดีพี่นะครับมันต้องแบบ เนาะเร้าใจหน่อยเออเร้าใจหน่อยหมายเลขเจ็ดเลยแล้วกันนะครับนี่ดูเนื้อนี่นะครับพี่ดูดิหน้าพระนะครับพี่ลองสังเกตดูหน้าพระนะพี่นะนะครับกับราคาสามร้อยผมบอกเลยว่าไปได้ไกลกว่านี้เยอะนะครับนี่เนื้อนี่เป็นไงโอ้โหเป็นไงแกร่งเก่าโอ้โหหนึบนุ่มเห็นไหมพี่อันนี้คือสภาพการใช้งานนะเห็นไหมดูเนื้อเนี่ยนี่คือเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับและผ่านการใช้งานดิเห็นไหมดูร่องรอยการใช้งานนี่คือโซนพระแบบธรรมชาตินะครับนี่ด้านข้าง พี่เอ้ยนะครับนะเนื้อพระแบบนี้เนาะเออเนื้อพระแบบนี้ดูด้านข้างนี่เป็นไงแกร่งเก่าเออแกร่งเก่าเดิมนะครับด้านหลังนี่โห บอกเลยว่ามาแบบครบสูตร โอ้โหแกร่งมากนะพี่นะนะครับสำหรับเนื้อองค์นี้นะนี่ให้เห็นด้านข้างเลยนะครับเห็นไหมจ่าจ่าเออไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับหมายเลขเจ็ดสามร้อยบาทนะครับหมายเลขเจ็ดนะพี่นะโหประเดิมมันก็สุดๆเลยพี่เอ้ยนะครับนี่หลวงปู่ทวดดูองค์นี้พี่นะครับดูการลงทองเขานี่ หลวงปู่ทวดนะพี่นะเนื้อว่านนะพี่ลองดูร่องรอยการลงทองคราบความเก่านะครับพี่ดูเนี่ยตามซอกลึกๆนะพี่นะคราบความเก่าเรามองกันเห็นอยู่แล้วนะครับอันนี้แบบว่าไม่ต้องปิดบังนะครับนะเรามองกันเห็นอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเศษคราบความเก่าและเนื้อว่านนะครับเออเศษคราบความเก่าและเนื้อว่านแต่พูดตรงๆนะพี่นะนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ปีอีกนั่นแหละนะพี่น้องเออไม่รู้ว่าออกปีไหนอะไรยังไงนะครับแต่ได้เก่าแน่นอนนะครับได้เก่าได้เดิมเลยเนี่ยอ่ะแบ่งปันกันไปพี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทไปต่อดีกว่านะครับนี่ครับพี่พระปิดตานะครับนะเนื้อตะกั่วเก่าถักลวดแขวนนะครับนี่คือร่องรอยความเป็นธรรมชาติในการถักลวดแขวนนะครับพี่ลองสังเกตดูก่อนนะนะครับถักลวดแขวนมีลวดทั่วไปกับลวดแบบพิเศษดูนี่ เนี่ยอันนี้คือแบบพิเศษแน่นอนพี่นะครับดูการถักการแขวนการใช้คราบยางแดงยังติดอยู่เลยจ้ะพี่นะครับเออคราบยางแดงยังติดอยู่เลยนะครับองค์นี้นะอยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับแกะมาให้ดูแบบเดิมๆเลยสามร้อยนะครับพระปิดตาสามร้อยบาท หมายเลขสามนะครับหมายเลขสามนี่ทรงเจดีชัดๆเลยนี่นะครับหมายเลขสามนะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันพี่นะครับเออเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะครับรูปทรงเจดีและเนื้อสวยมากนะครับรูปทรงเจดีเนื้อสวยมากนี่พี่ดูเนื้อนี่โอ้โหแก่มวลสารนะครับแม้เนื้อเป็นไงสไตล์เนื้อแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับนะพระสมเด็จนะพี่นะครับพระมันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะความเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละองค์นะครับโหเดิมๆแบบนี้นะครับดูด้านข้างนี่เนื้อแกร่งใสนิกเลยเป็นไงเออใสเลยพี่ดูดิ อันนี้คือเหมือนแบบผมว่าหน้าเขาจะฝนเข้ากรอบหรือเปล่าดูข้างๆดิเห็นไหม เออเหมือนรอยโดนฝนไหมนะเหมือนรอยโดนฝนเข้ากรอบอ่ะนะครับก็ธรรมชาติจริงๆครับพี่พระเนาะเออเนี่ยพระแบบนี้เนี่ยธรรมชาติจริงๆนะครับนะจัดให้เลยนะครับเออใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้เดี๋ยวดูเนื้อดิดูหน้าพระดูเนื้อได้เลยพี่นะครับไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนสามร้อยบาทนะครับ เจ ดี อันนี้ เจ ดี แน่นะครับนะสามร้อยบาทนะพี่หมายเลขสามนะครับหมายเลขสามนะครับนะโอ้โหเนื้ออย่างนี้นะครับอย่าปล่อยให้พลาดเอออย่าปล่อยให้พลาดพระร่วง สำหรับพระร่วงองค์นี้เนื้อตะกั่วนะพี่นะนะครับเนื้อชินตะกั่วไขขาวขึ้นมาแบบว่าเขาเรียกอะไรครบสูตรนะพี่นะเออไขขาวขึ้นมาเป็นเม็ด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 เลยพี่นะสำหรับพระร่วงองค์นี้นะด้านหลังเป็นโอ้โหรอยจานมือด้วยนะพี่นะเออธรรมดาเราไม่มีอยู่แล้วพี่เรามันต้องพิเศษใช่ไหมเออเรามันต้องพิเศษนะครับมีร่องรอยในการจานจานแบบชัดเจนเออจานแบบชัดเจนแล้วโอ้โหแล้วเก่าสักขนาดนี้นะพี่นะเออและเก่าสักขนาดนี้ต้องจัดแล้วสามร้อยบาทนะพี่นะครับสำหรับพระร่วงสามร้อยบาทนะครับไปต่อดีกว่าเออพ่อไป นะพ่อไปเนื้อผงพุทธคุณพี่เคยเจอหรือเปล่านะครับสำหรับหลวงพ่อไปเนื้อผงพุทธคุณนะพี่นะดูเนื้อดิโอ้ไม่เคยเจอนะพี่นะเคยเจอส่วนมากก็จะเป็นโลหะนะครับเคยเจอส่วนมากก็จะเป็นโลหะนะครับแต่นี่เนื้อผงพุทธคุณนะครับล้วนๆแห้งๆเก่าๆนะครับล้วนๆและแห้งๆเก่าๆแบบนี้พี่นะครับในราคาสามร้อยอ่ะยังไงก็คุ้มเออยังไงก็คุ้มพี่สำหรับหลวงพ่อไปนะนะครับไม่ค่อยได้เจอด้วยสามร้อยนะครับสามร้อยหมายเลขสี่นะครับลงกูบ้างดีกว่าเออพระลงกูบ้างดีกว่าพี่มาดูแล้วกันพี่นะครับนะหมายเลขสี่ นี่เลยพี่ดูการลงกูเนี่ย นะครับจะเป็นบางหุ่นพรมหรือเปล่าโอ้โหดูเนื้อแล้วพี่ลองดูเนื้อเห็นไหมการลงกุเก่าแน่นะครับไอ้เก่าเก่าแน่เนื้อแห้งแก๊กเลยอ่ะเออเนื้อแห้งมวลสารแห้งนะพี่นะดูเนื้อดิด้านในคราบลึกๆนะครับด้านในคราบลึกๆเนื้อแห้งนะครับนะเนื้อแห้งด้านหลังนี่ด้านหลังเห็นไหม นะครับมีร่องรอยเขาเรียกว่ามีร่องรอยการลงกุแบบชัดเจนนะครับมีร่องรอยการลงกุแบบชัดเจนนะครับนี่ด้านข้างโอ้โหเป็นไงเออด้านข้างเป็นไงนี่ด้านข้างอีกหนึ่งข้าง แม่สุดๆจริงๆนะพี่นะสำหรับพระสมเด็จลงกุองค์นี้นะครับหมายเลขอะไรหมายเลขสี่นะครับหมายเลขสี่สามร้อยบาทนะครับไปต่อยาวๆไปเลยพี่นะนี่เป็นถ้ำเสือสำหรับองค์นี้นะพี่นะดูเนื้อดินถ้ำเสือนี่ดูคราบกรวดคราบความเก่านะพี่นะเออคราบกรวดคราบความเก่าแล้วดูไหมพระมันแห้งเออพระแห้งแล้วเนื้อนี่ออกแบบโอ้โหผิวแบบว่าน้ำหมากเลยนะนะครับผิวแดงเข้มนะครับสไตล์พระกูพี่ผิวแดงเข้มนะกรวดลอยๆด้านหลังเหมือนโพรงปวกเลยนะเออด้านหลังเหมือนโพรงปวกเลยสามร้อยนะครับสามร้อยบาทไปต่อดีกว่านะครับแล้วองค์นี้คืออะไรเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าพระเจ้าห้าพระองค์ไหมขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับก็แกะยากอีกนะครับต้องหาอุปกรณ์งัดก่อนนะเออต้องหาอุปกรณ์งัดก่อนอยากจะให้เห็นแบบชัดๆพี่อยู่ในกรอบเดิมๆเลยเนี่ยนะครับเอออยู่ในกรอบเดิมๆเลยอยากจะให้เห็นนะพี่นะพระเจ้าห้าพระองค์พระสวยมากนะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่พระสวยมาก และในราคาสามร้อยบาทพี่ว่าคุ้มไหมล่ะเนี่ยพระเดิมๆดูง่ายๆและสวยซะด้วยสินะครับเออไม่ได้ดูง่ายแบบธรรมดานะพี่นะนะครับพระสวยซะด้วยแต่ต้องไปหาที่เอานะพี่นะอันนี้ก็เนาะอยู่ที่ความสามารถของพวกพี่ๆนะครับว่าจะรู้ที่หรือเปล่านะครับเพราะว่าพระมาเดิมๆเลยเนี่ยนะครับเห็นไหมคราบความเก่าและความเป็นธรรมชาติเนื้อดินที่แห้งนะครับนะจัดได้จัดสามร้อยบาทนะครับเออสามร้อยบาทนะครับพระเจ้าห้าพระองค์หมายเลขสิบเอ็ดนะครับหมายเลขสิบเอ็ดเป็นอย่างไรบ้างนะพี่นะโอ้โหอันนี้เป็นเนื้อเขาเรียกว่าอะไรนะเนื้อลงรักปิดทองนะครับวัดเกตเจ็ดชั้นนิยมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกและเจ็ดนะครับโหเจ็ดชั้นนิยมเนื้อสวยมากคราบแป้งกลางๆเดิมๆเลยนะดูดิเออแห้งๆเก่าๆนะครับเดิมๆเลยนี่ดูเนื้อด้านหลังนี่เป็นไงนะสไตล์เนื้อหนึบเออสไตล์เนื้อหนึบแก่มวลสารเห็นไหมนะครับนะสไตล์เนื้อหนึบและแก่มวลสารถ้าเจอแบบนี้ไม่จัดได้ไงเนี่ยรอยด้านหลังยังมีรักติดอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมองค์นี้ลงรักแน่นอนพี่นะครับผ่านการลงรักแบบชัดเจน จัดได้จัดสามร้อยบาทนะครับหมายเลขสิบเอ็ดใช่พี่สามร้อยบาทนะครับหมายเลขสิบเอ็ดไปต่อเลยดีกว่า อันนี้เป็นพระหูยาน นะครับหูยานครับพี่โอ้โหเนื้อเป็นชั้นชั้นชั้นเลยพี่นะสำหรับหูยานองค์นี้นะเนื้อเป็นชั้นชั้นชั้นเลยพี่ดูเนื้อชินดินะครับหูยานลพบุรีหลังลายผ้านะครับหูยานลพบุรีหลังลายผ้าเก่านะครับสามร้อยบาทเอ้าแบ่งไปดิเนี่ยดูเนื้อดิสุดยอดนะพี่นะสามร้อยบาทเสมาหลวงปู่ทวดนะครับหูเนื้อเป็นไงนี่ดูเนื้อเนี่ยเป็นไงแววตาเนื้อนะพี่นะนะครับแววตาเนื้อทรงเขาเรียกอะไรนะ เออเขาเรียกอะไรไอตัวยันนะครับตัวยันดูช้างนี่นะครับลายกระหนกด้านข้าง นะครับตัวยันลายกระหนกด้านข้างด้านหลังครับพี่โอ้โหเป็นไงเนื้อ สุดยอดเนี่ยเออเนื้อบอกเลยว่าสุดยอดนะพี่นะนี่ครับ วงเล็บทิมไปด้วยนะครับอ่ะองค์นี้ใครไวใครได้แล้วกันถือว่ามาแบ่งปันให้พี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทองค์นี้ครับพี่พระปิตานะพี่นะพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ไหมหลวงปู่โตะนะครับดูดิเนื้อมวลสารนี่เป็นเส้นเส้นเลยพี่เอ้ยนะครับนะมวลสารนี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมอ่าโซนผงน้ำมันไหมโอ้ยหนึบมากนะครับนะหนึบมากๆเลยสามร้อยนะครับสามร้อยบาทปิดตาหลวงปู่โตะนะครับสามร้อยบาทเหรียญ สำหรับเหรียญเหรียญนี้นะพี่นะเป็นเหรียญของหลวงพ่อทบนะครับรมดำครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อทบสามร้อยบาทนะครับเออเหรียญหลวงพ่อทบปีหนึ่งแปดนะครับปีหนึ่งแปดครับพี่วัดพระพุทธบาทชนแดนนะครับสามร้อยบาทเออแบ่งปันกันไปพี่สามร้อยบาทพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับสำหรับพระปิตาองค์นี้พี่ดูเนื้อนะเออพี่ดูเนื้อดูความเก่าและดูรอยเชือกที่มัดไว้นะครับไอ้เก่าเก่าแน่นอนล่ะนะครับนะเออนี่ดูเนื้อดูเนื้อตรงนี้เนี่ยพี่นะเออเนี่ยลองดูเนื้อตรงที่ถลอกไปนะครับสามร้อยบาทใครจัดได้จัดนะครับสามร้อยบาทราคาเบาๆนะครับสามร้อยบาทไปต่อดีกว่าหมายเลขแปด สำหรับหมายเลขแปดองค์นี้นะครับทรงเจดีย์เหมือนกันแล้วดูเนื้อดิพี่นะครับเนื้อนี่แตกแยะแตกร่านแตกระแหงเลยโอ้โหเนื้อเก่าปึ๊กเลยพี่ดูเนื้อ เนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ยแม่ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ให้ชมนะพี่นะให้ภาพมันฟ้องเออให้ภาพมันฟ้องเนื้อเก่าจริงนะครับแต่เส้นฐานเส้นรองนั่งนะครับหนาปึกหนาปึกเลยทรงเจดีดูเนื้อดิ นะครับทรงเจดีพี่ดูเนื้อนี่ด้านหลังนี่ไหมเนื้อเป็นชั้นเลยเนี่ยนะครับเออรอยเนื้อกระเทาะหน่อยเดียวเนื้อเป็นชั้นชั้นชั้นเลยสวยมากนะครับเออสวยมากนะครับสำหรับองค์นี้นะนะครับหมายเลขแปดใครไวใครได้นะครับสามร้อยบาทนะครับใครไวใครได้นะพี่นะ มาต่อครับผมนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับขุนแผนเคลือบเลยดีกว่าโอ้โหดูเนื้อดินะครับเนื้อนี่กระเบื้องเลยชัดๆเลยพี่ดูเนื้อดินะครับนี่ทองแห้งๆทองแห้งๆทองเก่าๆครับพี่คราบกระเบื้องแบบโอ้โหพี่เอ้ยนะครับเก่าร้าวรั่นนะครับแห้งแก๊กเลยนะดูเนื้อด้านหลังรอยกดแบบเป็นธรรมชาติเห็นไหมรอยการกด แบบเป็นธรรมชาตินะครับโหเนื้อเหมือนจะเป็นองค์ที่ลงรักมาหรือเปล่านะเออเหมือนจะลงรักมาหรือเปล่าพี่ลองดูเนื้อดินะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะลงรักนะสำหรับองค์นี้นะแบ่งปันไปพี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทองค์นี้ก็พี่นะเหรียญหล่อโบราณสำหรับเหรียญหล่อโบราณเหรียญนี้นะครับพี่ดูเนื้อดิโอ้โหนะครับนะหล่อโบราณแบบเหี่ยวแบบย่นนะครับหล่อโบราณแบบเหี่ยวแบบย่นเลยพี่ดูเนื้อ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ดูคราบโลหะคราบทองเหลืองคราบความเก่านะครับ แหมพระแบบนี้เนาะหารู้ไหมเออนะพี่นะนะครับลองหาที่ดูนะพี่นะถ้ารู้ที่บอกเลยว่ามีกินแน่นอนสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาท number one นะครับหมายเลขหนึ่งเนื้อเป็นอย่างไรบ้างนะพี่นะหูดูเลยไหมแตกแยะแตกด้านหูเนื้อแบบนี้นะครับเออดูเนื้อดิพี่นะพี่ลองดูเนื้อดูโซนเนื้อนะครับเออดูเนื้อและดูโซนเนื้อนะครับคราบความเก่านะครับคราบความเก่าพิมพ์สวยมากนะครับวัดระฆังแน่นะพี่นะพิมพ์แบบนี้ เนื้ออย่างสวยโอ้โหพี่เอ้ยนะครับเนื้ออย่างสวยเลยดูด้านข้างนะครับด้านข้างแม้มีรอยสับตอกด้วยนะครับเออมีรอยสับตอกด้วยพี่เนี่ยดูรอยตรงนี้นะพี่นะเนี่ยเป็นรอยรอยรอยเป็นริ้วริ้วริ้วเนี่ย นะครับเป็นร่องรอยในการสับด้านหลังเป็นรอยปาดบางๆนะครับด้านหลังเป็นรอยปาดบางๆและมีมวลสารนะพี่นะหนาแน่นโอ้โหเต็มองค์พระเลยนะครับเนี่ยร้อยปีรอยแยะนะครับองค์นี้นะนะครับหมายเลขหนึ่งสามร้อยบาทนะครับแบ่งปันกันไปเออแบ่งปันกันไปพี่นะครับหมายเลขเก้า สำหรับหมายเลขเก้าองค์นี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างโอ้โหนี่พี่วัดเกตนะครับวัดเกตนี่เขาเรียกว่าพิมพ์นักเลงโตไหมใช่ไหมดูเนื้อดูพิมพ์เนี่ยนักเลงโตอะไรพิมพ์แขนติ่งแขนอะไรเนี่ยเนี่ยพี่แล้วลองลองศึกษาหาข้อมูลดูเออพี่ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะพี่นะนะครับใช่ไหมเนี่ยแขนติ่งแขนอะไรนะนะพี่นะนะครับไอเราก็เรียกไม่ถูกนะครับเดี๋ยวจะนั่งขำกันอีกเนาะนะครับน่าจะเป็นพิมพ์นักเลงโตนี่แหละเนี่ยดูด้านข้างดูคราบความเก่านะครับบอกเลยว่าละมุนละไมเหลือเกินนะครับเออบอกเลยว่าละมุนละไมเหลือเกินนะพี่นะสำหรับองค์นี้นะนะครับหมายเลขเก้า สามร้อยบาทนะครับหมายเลขเก้านะพี่นะสามร้อยบาทแล้วก็นี่ครับพระขุนแผนองค์นี้ น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเนื้อเอ่อเนื้อผงแม่หรือเนื้อดินนะ หรือเป็นเนื้ออะไรสักอย่างเลยพี่โอ้โหแล้วดูเนื้อเขาดินะครับพี่ลองดูเนื้อเขาดิโอ้โหจัดว่าเด็ดเออจัดว่าเด็ดเลยล่ะนะครับเนื้อแบบนี้โซนเนื้อแบบนี้สไตล์เนื้อแบบนี้นะครับทรงพลใหญ่นะครับทรงพลใหญ่แล้วดูด้านข้างเนี่ยแม่ดูดูกวดดูคราบความเก่าเออดูกวดดูคราบความเก่านะครับสำหรับองค์นี้นะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทไปต่อเลยดีกว่านี่ครับพี่เหรียญหลวงพ่อแดง นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับวัดเขาบันไดอิฐเหรียญนี้นะพี่นะนะครับเป็นเหรียญแม่ทัพใช่ไหมดูเนื้อดิโอ้โหพี่เอ้ยเก่าจริงๆเก่าระเบิดระเบ้อนะครับและอยู่ในเลี่ยมพลาสติกพร้อมแขวนพร้อมใช้สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทไปต่อดีกว่าหมายเลขหก นะครับหมายเลขหกเป็นอย่างไรโหนี่เหลืออยู่ครึ่งองค์นะครับแต่เนื้อบอกเลยว่าจัดจ้านนะพี่นะเหลืออยู่ครึ่งองค์แต่เนื้อบอกเลยว่าจัดจ้านสุดๆนะครับพี่ดูเนื้อดิอันนี้น่าเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ เจ้าของคงจะห่วงหน้าดูนะครับถึงก็เลี่ยมเก็บไว้เออถึงก็เลี่ยมเก็บไว้เลยพี่นะครับเจ้าของคงจะห่วงหน้าดูนะครับไปดูเนื้อโอ้โหเนื้ออย่างใสเนื้ออย่างหนึบเนื้ออย่างนุ่มนะครับหมายเลขหกสามร้อยบาทนะครับหมายเลขหกนะพี่นะสามร้อยบาทไปต่อเลยดีกว่าแบบกระชากใจไปเลยนี่ดูองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้ผมว่าน่าจะเป็นสังกระจายเออเขาเรียกอะไรนะสังกระจายออกวัดปราสาทบุญญาวาสนะพี่นะดูเนื้อนี่ดูการโรยด้านหลังนะครับนะเนื้อขาวครับพี่เออเนื้อขาวเลยนะครับเนื้อสไตล์เนื้อเดียวกับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทเลยพี่นะครับดูเนื้อดิดูมวลสารนะครับมาเดิมๆให้พี่ได้เลือกได้ชมเลยสามร้อยนะพี่นะสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะสำหรับองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่โอ้โหสังคติอุด้วยนะครับจะเป็นปืนแตกฟ้าคำรนนะครับอันนี้ต้องไปหาที่ดูนะนะครับเพราะได้เก่าเห็นไหมได้เก่าๆเดิมๆแบบนี้พี่ พลาดได้ไงเออพลาดได้ไงแล้วพี่นะครับถ้าเจอเนื้อแบบนี้แล้วก็นะครับนะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทไปต่อดีกว่านะครับเหรียญเหรียญนี้อีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่เจียมนะพี่นะเออหลวงปู่เจียมสุรินทร์นะครับโอ้โหสายเหนียวไม่ควรพลาดนะครับผมบอกเลยว่าเนี่ยดูดิเหรียญเดิมจริงๆนะครับสวยคมชัดลึกผิวแห้งนะครับแล้วเหรียญแบบนี้พี่ไม่ควรพลาดเลยนะนะครับนานๆจะเจอสักเหรียญนะครับใครจัดได้จัดนะครับใครไวใครได้ถือว่ามาแบ่งปันกันไปพี่นะครับสามร้อยบาทเหรียญหลวงปู่เจียมนะครับพระลีลาผึกโอ้โหดูดิพี่เอ้ยนะครับนะ ผมจะบอกยังไงดีนะครับน่าจะผ่านศึกมาอย่างโชคโชนนะครับน่าจะผ่านศึกมาอย่างโชคโชนเลยพี่ดูเนื้อนะครับพี่นะดูกวดดูคราบความเก่าเนื้อดินที่แห้งด้านหลังมีร่องรอยในการกดพิมพ์อย่างชัดเจนนะครับนะสำหรับองค์นี้ก็จัดได้จัดไปครับพี่นะสามร้อยบาทพระลีลาเม็ดขนุนนะพี่นะขอให้ใช่ไว้เถอะพี่นะครับเนื้อแบบนี้เออไม่มีอีกแล้วนะครับมาแบ่งปันกันดูเนื้อดิโอ้โหแกร่งมากๆนะครับสามร้อยบาทนะครับแค่นี้โอ้โหอย่างแกร่งนะพี่นะเอออย่างแกร่งแล้วก็นี่ครับช้าง สำหรับช้างนะครับโอ้โหพระพิฆเนศนะพี่นะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับพี่วัดบวรซะด้วยเออวัดบวรซะด้วยนะครับดูเอาแล้วกันเนาะมาเดิมๆเลยมีเลขโค้ดด้วยเก้าสามเก้านะพี่นะเก้าหน้าและเก้าหลังเห็นไหมนะครับนี่คือเลขมงคลนะครับเออนี่คือเลขมงคลนะพี่นะวัดบวรซะด้วย พระพิฆเนศสามร้อยบาทนะครับพระพิฆเนศแล้วก็เหรียญสำหรับเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญของเจ้าคุณนอป่ะโอ้โหแล้วผิวไฟยังเดิมอยู่เลยพี่นะครับในราคาสามร้อยบาทอ่ะนะพี่นะไม่หวั่นไหวหัวใจได้อย่างไรโอ้โหมาเดิมๆนะครับเออมาเดิมๆดูด้านหลังนี่คล้ายๆวงเดือนซะด้วยนะครับเออด้านหลังคล้ายๆวงเดือนซะด้วยนะราคาแบบเบาๆสามร้อยบาทพร้อมส่งจัดได้จัดนะครับเจ้าคุณนอ เจ้าคุณนอแล้วก็หมายเลขห้านะครับสำหรับพระสมเด็จหมายเลขห้านะพี่นะเป็นพระสมเด็จลงกุอยู่แล้วนะครับดูเนื้อ เป็นไงเออดูเนื้อดิดูคราบความเก่านะครับดูเนื้อและดูคราบความเก่าดิหูด้านหลังนี่บอกเลยว่าตกผลึกเลยดูเนื้ออืมเจอแบบนี้นะพี่นะนะครับใครไวใครได้ช่วงชิงจังหวะกันเอาถือว่าเรามาแบ่งปันกันสามร้อยบาทนะพี่นะนะครับสามร้อยบาทถือว่าแบ่งปันกันพี่โอ้โหดูดูดูการลงกูดินี่คือพระแบบหิ่งหิ่งเก่าๆเดิมๆสามร้อยบาทหมายเลขห้านะพี่นะเออหมายเลขห้าสามร้อยบาทนะครับหมายเลขห้าไปต่อดีกว่านี่ครับพี่เหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่นะอยู่ในกรอบ เหรียญทรงเสมานะครับอยู่ในกรอบเก่าๆเลยนะพี่นะนะครับทำไมเก่าที่จะพูดอะไรแล้วสภาพใช้ช้ำเลยนะครับสภาพใช้ช้ำๆหน่อยมาแบ่งปันกันไปพี่สามร้อยบาทเสมาปู่ทวดสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยแล้วก็นี่ครับรูปหล่อพิมพ์นิยม สำหรับรูปหล่อองค์นี้นะพี่นะพิมพ์นิยมครับพี่นะครับโอ้โหดูเนื้อนะพี่นะดูรอยจีวรดูร่องจีวรเนี่ยความตึงความคมความเก่านะพี่นะมาแบบครบสูตรครบถ้วนนะครับช่อเดิมๆไปจัดได้จัดไปนะพี่นะสามร้อยบาทพิมพ์นิยมเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่โอ้โหดูแววตาท่านดินะครับเออพี่ลองสังเกตตรงแววตาท่านดินะครับปีศูนย์สามซะด้วยเออปีศูนย์สามซะด้วยนะนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงคาบเหือคาบใครยังจับติดขอบเหรียญอยู่เลยนะครับคาบเหือคาบใครยังจับติดขอบเหรียญอยู่เลยแล้วผิวเหรียญนี่เดิมๆนะนะครับไม่มีเสริมเติมแต่งนะจ๊ะสามร้อยบาทนะครับเหรียญพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐสามร้อยบาทนะครับ แหมไปยาวๆไปเลยนะครับเม็ดแตงนี่ดูเนื้อนี่ สำหรับเม็ดแตงองค์นี้นะพี่นะดูเม็ดเตะโอ้โหเป็นไงนะครับสวยคมชัดลึกนะครับเม็ดแตงปู่ทวดนะครับใครอยากได้ไว้บูชาไวนะนะครับใครไวใครได้ถือว่ามาแบ่งปันนะครับใครไวใครได้ถือว่าแบ่งปันสามร้อยบาทนะครับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดสามร้อยบาทนะครับนี่เลยพี่ปกนะพี่นะโอ้โหถ้าปกองค์นี้ไม่เก่าไม่รู้จะมีองค์ไหนเก่ากว่านี้อีกไหมดูการระเบิดนะเออดูการระเบิดดิพี่นะครับอยู่ในกรอบพลาสติกนะครับโหระเบิดระเบ้อเลยนะนะครับถือว่าได้ได้อารมณ์ได้ความคลาสสิกนะครับถือว่าได้อารมณ์และได้ความคลาสสิกได้ความเก่านะจัดได้จัดนะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาท แล้วก็นี่เลยพี่นะปกเขาเรียกว่าปกเนื้อผงคุกรักนะครับหน้าตาคมชัดลึกนะพี่นะปิดทองไว้ด้วยเออหน้าตาคมชัดลึกแถมปิดทองไว้ด้วยนะครับแบบนี้นะพี่นะหาที่ได้เลยนะครับที่ไหนก็ได้ถ้าเนื้อแบบนี้ดูเนื้อดินะครับเออเนื้อผงคุกรักอะพี่เป็นพระปกอะนะพี่นะสามร้อยนะครับสามร้อยสวยงามจริงๆนี่เลยพี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นขุนแผนบ้านกลางนะพี่นะสภาพร้างมาเนื้อเก่ากึกเลยนะพี่นะโอ้โหดูเนื้อดิเห็นไหมเนื้อเก่าเนื้อแน่นแล้วมีคราบเขาเรียกอะไรมีกรวดลอยลอยลอยให้เราได้พิจารณานะครับด้านข้างดูดิอันนี้พระล้างนะนะครับพระล้างมาตอนแรกก็คือว่าพระเอาสกปรกเนาะนะครับจัดการล้างซะนะเออเจ้าของเดิมนะนะครับไอผมนี่ไม่มีความมานั่งพยายามนั่งล้างหรอกพี่นะครับชอบความเก่าแต่เจ้าของเขาชอบสะอาดก็แล้วแต่เขาเนาะองค์นี้สามร้อยแบ่งไปเออสามร้อยบาทแบ่งไปพี่นะครับแล้วก็หมายเลขสิบครับพี่ สำหรับหมายเลขสิบองค์นี้สวยหรูเหลือเกินนะพี่นะดูเนื้อสินี่ดูเนื้อดิเห็นไหมเห็นไหมคราบความเก่าองค์นี้ผ่านการลงรักมาอย่างชัดเจนนะครับองค์นี้นะดูดิเห็นไหมร่องรอยการลงรักนี่นี่นี่ดูดิเม็ดเม็ดพุทธคุณเห็นไหมนะพี่เห็นไหมเห็นเม็ดพุทธคุณไหมเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนี่ถ้าเนื้อแบบนี้เนาะเออถ้าไม่มีใครไขว่คว้าก็ไม่รู้จะเอาแบบไหนแล้วดูเนื้อสิพี่นะครับลงรักมาอย่างชัดเจนนะครับลงรักมาอย่างชัดเจนครับน้ำมันตังอิ้วอย่างเก่าเลยพี่ดูดิแม่พระแห้งมีมวลสารนะครับมีคราบรักบางๆทำให้เกิดความคลาสสิกในองค์พระนะพี่นะนะครับใครจัดได้จัดไปนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับหมายเลขสิบหมายเลขสิบใครไวใครได้นะพี่นะนะครับจัดได้จัดนะครับสามร้อยบาทเนาะสามร้อยบาทหมายเลขสุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้นะครับหมายเลขสองโอ้โหพี่เอ้ยนะครับหมายเลขสองแล้วถ้าเนื้ออย่างนี้แล้วก็นี่ดูเนื้อเนี่ยนะพี่ดูเนื้อหมายเลขสองเนี่ยนะครับนี่คือสภาพพระผ่านการใช้งานอย่างชัดเจนนะครับว่าจะเป็นคราบเม็ดเหือเม็ดไคลนะพี่นะนะครับร่องรอยเขาเรียกร่องรอยการใช้งานนะครับเส้นบังคับพิมพ์นี่ดูพิมพ์ดูทรงดูวงแขนนี่มาแบบครบสูตรครบถ้วนเห็นไหมดูดิ ไม่มีปิดบังอยู่แล้วดูด้านข้างเนี่ยเห็นไหมรอยสับตอกเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยสับสับสับเลยเนี่ยเห็นไหมรอยสับตอก อีกด้านนะครับอีกด้านไหมปริแยะย่นโอ้โหพี่มาแบบอย่างเงี้ยพี่แล้วพี่จะพลาดได้อย่างไรอ่ะเออมาอย่างนี้แล้วพี่จะพลาดได้ยังไงแล้วจะพี่จ๋านะครับราคาเบาๆพร้อมส่งนะพี่นะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทหมายเลขสองนะครับหมายเลขสองนะพี่นะสามร้อยบาทวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับโทรหาผมได้โดยตรงเลยพี่นะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ